สวัสดีครับ วันนี้วันสบายๆวันอาทิตย์นะครับ ผมจากรายการ Big Ass พาไปชมนะครับ วันนี้มาที่วัดเกตุมวดีนะครับ สมุทรสาครนี่เอง เรื่องอะไรนะครับ เกี่ยวกับพระที่เราพกบูชาของหลวงพ่อของวัดไหน เดี๋ยวโปรดติดตามครับ
หมอนดีกว่าครับ
อาพี่สมรครับ นี่เนาะ
ใช่ครับ
พิสมรก็คือตะกรุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับตะกรุดพิสมร
อืม เขาเรียกว่าตะกรุดพิสมร
ใช่ครับ
นะ สวยงามมากเลยที่จากที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยสมุทรสงคราม
หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
ใช่ครับ
สมุทรสงคราม
ใช่ครับ
ดีด้านไหนครับหรือว่าแคล้วคลาดด้านไหน
เอ่อท่านมีทั้งแคล้วคลาดคงกระพันส่วนมากจะเป็นพวกคงกระพันมากกว่าเพราะของ
อืม
เครื่องรางของท่านจะเป็นแนวนั้นถามว่าผมละเอียดไหมก็ยังไม่ละเอียดทีเดียว
อ๋อครับ
แต่เราพอที่จะเริ่มศึกษาได้บ้าง
อ๋อ
แต่ของหายากมาก
ของหายากเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ไปได้มายังไงครับเนี่ย
พระที่วัดเกตุมเนี่ยครับ
อ๋อ
หลวงพี่แก แกให้ไว้
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เมตตาว่าเอาไปใช้เห็นเราเดินทางบ่อยๆ
เมตตา เอาไว้ใช้ ใช่ครับ
อ๋อสร้างปีไหนพอพอทราบไหม
น่าจะสองสี่กว่าครับแต่
สองพันสี่ร้อยกว่านะ
ไม่ระบุครับเพราะว่าคือประวัติบางอย่างเรายังเรายังไปไม่ถึง
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ว่าตอนสร้างเนี่ยสร้างประมาณสักเท่าไหร่ยังไงเราทราบไหม
จำนวนไม่แน่นอนครับ
อืม
เพราะเราเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็เลยยังไม่
มีกี่พิมพ์
เออมีสาม
มีสามพิมพ์
ใหญ่กลางเล็ก
อันนี้เป็นพิมพ์
พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็กโอ้มีลูกก็ลูกใหญ่ก็ต้องบึ้มเลย
ก็ไม่ใหญ่มากครับใหญ่เครื่องเครื่องกันนิดหน่อย
อืม อืมอืมทำจากอะไรฮะ
อ่าข้างในจะเป็นใบลาน
ฮะเป็นผงใบลาน
น่าจะน่าจะนะครับน่าจะเป็นใบลาน
น่าจะเป็นผงใบลานอ๋อ
คือถามว่าประวัติบางส่วนเราก็ยังไปไม่ถึงไงครับ
อืม
แต่เรารู้ว่าเออของแกมีตะกรุดพิสมร
ตะกรุดพิสมรเรียกว่าหายากนะ
ยากครับ
อืม
น่าจะหายากกว่าเหรียญ
เลย
อันนี้ไม่การันตีนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่คนชอบอีกอะ
เออ อ๋อถามนิดนึงฮะพี่ว่า
ครับ
เอ่อประสบการณ์วัดพวงมาลัยเนี่ยท่านท่านเน้นหนักหรือว่าไปด้านด้านไหน
แคล้วคลาดครับ
แคล้วคลาดใช่ไหมเคยมีประวัติคุยกันมาไหมประสบการณ์คุยกันมาให้ฟังไหม
เคยมีคนพูดให้ฟังว่าแฟนของหลวงพ่อแก้ว
ครับ
ไม่มีตายคาคอ
อ๋อมีพูดกันอย่างนั้นเลยเนาะ
นี่อ่าเขามีมีพูดอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่ไอ้อย่างนี้คือเราไม่ยืนยันดีกว่า
อ๋อเอาไปนว่าเขาพูดมา
เขาพูดมาแต่ถามว่ามันก็ต้องอยู่ที่คนด้วย
นะ ใช่ถ้าเราเป็นคนดี
คนดีก็แกก็คุ้มครองเรา
อืม อื
ถ้าเรามีศีลก็
ม ดีเข้าไปอีก
ดีครับอีก
อืม
ของทุกอย่างครับไม่
ครับ